เรามาดูปัญหาของชาวบ้านบ้าง เราจะเห็นเรื่องของถนนทรุดโทรมนะคะ
ค่ะ
เป็นเวลานานแล้วก็เกิดทั้งอุบัติเหตุทั้งบาดเจ็บทั้งเสียชีวิต ชาวบ้านก็มีการร้องขอหน่วยงานค่ะ เช่นเดียวกับที่จังหวัดชัยภูมินะคะ ชาวบ้านสองหมู่บ้านสุดทนเลยค่ะ ลงขันออกเงินซื้ออุปกรณ์มาซ่อมถนนสายสัญจร ระหว่างหมู่บ้านที่ชำรุดเสียหายเป็นหลุมเป็นบ่อมานานนับสิบปีนะคะ หลังจากที่มีการขอให้หลายหน่วยงานเข้ามาช่วยเข้ามาซ่อมค่ะ แต่ว่ารอนานก็เลยได้มีการลงขันออกมาซ่อมกันเองนะคะ
ค่ะ
วอนขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขค่ะ ที่บริเวณถนนเส้นทางระหว่างบ้านละหารค่ายถึงบ้านตะลอมไผ่ ตำบลโคกสะอาด อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมินะคะ อย่างภาพที่เราเห็นเลยค่ะ มีชาวบ้านจากทั้งสองหมู่บ้านค่ะ จำนวนกว่าร้อยคนเลยนะคะ เขาช่วยกันนำถังน้ำนำไม้กวาดนะคะ นำรถไถออกมาช่วยกันผสมปูนกันเองค่ะ เพื่อนำไปเทซ่อมแซมหลุมบ่อที่ชำรุดเสียหายจำนวนมากนะคะ บนถนนสายที่บอกไปนี่แหละ คือถนนสายเส้นทางระหว่างบ้านละหารค่ายถึงบ้านตะลอมไผ่นะคะ เป็นระยะทางกว่า หก กิโลเมตรเลยค่ะ ที่มีการชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อตลอดระยะทาง หก กิโลเมตรนะคะ ซึ่งถนนเส้นนี้ค่ะสร้างมานานร่วม ยี่สิบ ปีเกิดการชำรุดเสียหายเป็นหลุมนะคะ ชาวบ้านก็เดือดร้อนในการสัญจรค่ะ และยังพบว่าเส้นนี้ค่ะ เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง มีทั้งบาดเจ็บไปจนถึงขั้นเสียชีวิตก็มีค่ะ ชาวบ้านเนี่ยเขาก็มีการร้องเรียนหน่วยงานไปหลายครั้งแล้ว แล้วก็มีการรอหน่วยงานให้มาแก้ไข แต่ว่า ใช้ระยะเวลานาน ชาวบ้านรอไม่ไหวนะคะ
ค่ะ
ก็เลยมาร่วมกันออกเงินออกแรงลงขันซื้อวัสดุอุปกรณ์มาซ่อมแซม เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็ให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถสัญจรไปมาได้สะดวกขึ้นค่ะ
ค่ะ นายชำนาญพุทธรักษาอายุ หกสิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นชาวบ้านตะลอมไผ่ หมู่หนึ่ง หนึ่งในชาวบ้านตะลอมไผ่ที่ออกมาช่วยเพื่อนบ้าน ซ่อมแซมถนนในครั้งนี้นะคะ ก็กล่าวค่ะว่าตนเองเนี่ยได้รับความเดือดร้อนมานาน โดยเพื่อนๆก็ จะจะใช้เวลาเฉพาะเวลาที่โดยใช้ถนนเส้นนี้นะคะ ออกเดินทางสู่ตลาด หรือว่าขนส่งสินค้าทางการเกษตรตนเนี่ยต้องขับรถหลบหลุม และใช้เวลาเดินทางนานมาก แล้วก็เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ จึงอยากวอนให้ทุกหน่วยงานที่รับผิดชอบนะคะ เข้ามาแก้ไข เพราะว่าถนนที่ใช้อยู่ทุกวันนี้ จากถนนลาดยางก็กลายเป็นถนนลูกรังไปแล้ว ซึ่งเสี่ยงต่ออุบัติเหตุมากๆ ซึ่งการที่ชาวบ้านลงขันซ่อมแซมถนนในครั้งนี้ ก็คงเป็นเครื่องบ่งชี้ให้ผู้ที่รับผิดชอบโดยตรงทราบแล้วนะคะว่าชาวบ้านเดือดร้อนจริงๆ อย่าปล่อยให้ต้องสูญเสียอะไรไปมากกว่านี้ ควรที่จะเร่งมาแก้ไขช่วยกันแก้ไขให้ชาวบ้านเป็นการด่วน โดยชาวบ้านเดือดร้อนจริงๆค่ะ นั่นก็คือคำกล่าวของคุณชำนาญพุทธรักษาชาวบ้านตะลอมไผ่ค่ะ
ค่ะก็ขอให้หน่วยงานไม่ว่าจะเป็นทั้งทางท้องถิ่นแล้วก็หน่วยงานในจังหวัดที่เกี่ยวข้องนะคะ เข้ามาแก้ไขตรงจุดนี้เห็นแล้ว เห็นภาพเราก็รู้ได้เลยว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อยนะคะ เป็นหลุมเป็นบ่อเป็นระยะทางที่
ค่ะ
หก กิโลเมตรเลยนะคะ